ครับ ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาต่อนกเขาชวาครับ โอ้ย เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูครับ ครับ นกต่อเสียงเล็กครับ นกเขามานะครับ อยู่บนหัวเสาครับ บนหัวเสา ลุ้นนะครับ จะได้แต้มไหม ไม่มีมุมให้ถ่ายครับ รีบครับ เร่งด่วนครับ รีบเร่งครับ มาสายครับวันนี้ หาตั้งกล้องก็ไม่ได้มาครับ <laughs> ภาพจะสั่นหน่อยนึงเด้อครับเด้อ ออใส่กันอยู่ครับตอนนี้ครับ ออใส่กันอยู่ ครับ ติดตามครับ ครับ วันนี้ก็มาสองตัวครับ นี่ตัวหนึ่งใส่ไปนี่ ใส่ไปนี่ อันนี้เจ้าสายัณครับ สายัณครับ อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น นั่นครับ นกเข้ากันแล้ว ไอ้นู่นเจ้าจอมยุทธครับ ตัวนู้น
เกียร์ออกบ้านตรงสวยเลย ถอดทั้งได้เกียร์
โดด โดดมา โดด มองแล้ว มองควันแล้ว โอ้ย ขี้ดินหาแล้วหัวหน้า โดด โดด นี่แหละ นี่แหละ โอ้ย ติดแล้วครับ เดี๋ยวเอาลงมาดูตัวครับ นะครับ สายัณครับ แต้มแรกมาแล้วครับ สวยครับ เสียงกลางออดดัง ครับ ครับ โอ้ย ฝนก็ตกครับบ้านนี้ ฝนก็ตก โอ้ย จะได้เข้าบ้านแล้วครับ นกป่าก็ไม่ขัน นกต่อก็ไม่ขัน <laughs> ยังดีที่ยังได้มีแต้มมาให้พี่ๆน้องๆ คนที่ว่าชอบเขาทุกคนนะครับเนาะ ได้รับชมนะครับ แล้วคลิปหน้าพาออกต่อใหม่ครับ เขาชวาอากาศดีๆ ครับ วันนี้ฝนตกนะครับ สวัสดีครับ